ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามฝั่งของพวกเหรียญมีมด้วยกันนะ ก็จะมีอยู่หลายข่าวด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจสำหรับในการฝากเหรียญพวก Bad Idea AI นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าสนใจผมก็ ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ ดอกประมาณ 0.5 ถึง 2% นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เพราะว่ามีไม่กี่กระดานที่ สามารถที่จะ stake เหรียญนี้ได้นะครับ ก็ลองไปใช้บริการดูนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกระดานคือ Biture นะครับ ตอนนี้ User ใหม่ 3 วัน 50% นะครับ คิดเป็นรายปีนะ ดอกเบี้ยของ XRP นะครับ User เก่าประมาณ 7% แต่ User ใหม่ต้องสมัคร ใต้ลิงก์ผมนะครับ ก็คือผมจะให้เป็นตัวโค้ดนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ เป็นรหัส เชิญนะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ โอเคนะครับ เราก็มาเข้าสู่ ข่าวแรกนะครับ นั่นคือวิกตอริก บูเทลินก็ชื่นชมอีลอน มัสก์นะครับ อีลอน มัสก์ก็มีการ เขาเรียกว่า feedback กลับด้วย นะครับ เขาชื่นชอบ นะไอ้วิกตอริก บูเทลินเขาชื่นชอบไอ้ฟีเจอร์ Community Note นะครับของอีลอน มัสก์นะครับบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X นั่นเอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นพวกเทคโนโลยี นะครับ เป็นนวัตกรรมที่ตอบสนองต่อทวิตนะบูเทลินก็ ทำให้ชุมชนนะครับ สกุลเงินดิจิตอลเนี่ยเริ่มมีความเคลื่อนไหวมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวของ Community Note นะครับ เป็นโครงสร้างเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง บนแพลตฟอร์ม X นะครับ รวมถึงข้อมูลการแบ่งปันนะครับ ในสื่อกระแสหลักและเฉพาะกลุ่มด้วย ฉะนั้นนักเคลื่อนไหวใน Community Note ก็ยังแก้ไขข้อมูลนะครับ ที่เขาเชื่อว่าผิดนะครับ หรือปลอม แล้วก็โพสต์ลิงก์ไปยังแหล่งที่ พวกเขาอ้างถึงนะครับ ว่า เชื่อถือหรือปฏิเสธข้อมูลที่พวกเขาแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นมาร์กเนี่ยก็ตอบ สนองต่อคำชม Community Note ของ Vitalik Buterin นะครับ ก็เป็นการโปรโมท Community Note นั่นเองนะครับ โดยยกย่อง Community Note นะครับ แต่ก็ยัง รวมถึงตลาดก็มีการคาดการณ์โดยเรียกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเทคโนโลยีกระแสสังคมที่ สำคัญทั้ง2ประการแล้วก็2แห่งในทศวรรษปัจจุบันด้วยนะครับดังนั้นวิกตอริก บูเทลินก็มีการกล่าวเสริมนะว่าพวกเขาเนี่ย แสวงหาความจริงนะครับ และความเป็นประชาธิปไตยคือจะพูดอะไรก็ได้นะครับ มันเป็นแค่ความคิดเห็น ก็มีส่วนร่วมสาธารณะอย่างเปิดเผยมากมาย เช่นนั้นนะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นการโพสต์มาจากอีลอน มัสก์วันที่ 2 กรกฎาคมปี 2024 ต่อมานะครับเป็นเหรียญโบนนะอยู่ในเครือข่ายของชิบะ นะครับ การประกาศของไชโตชิคุสมะอันนี้นะครับแล้วก็ การเผยแพร่ของคุณลูซี่ นะครับโบนหรือชิบะสวอปนะครับลงวันที่3กรกฎาคมเปิดเผยว่ากระดาน Super EX นะครับอันนี้เป็นกระดานหนึ่งในแคนาดานะครับมีการเปิดการซื้อขายโบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ใช่กระดานดังอะไรเจ้าของเลยต้องมาโปรโมทเองนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่า มันมีชุมชนในฝั่งของญี่ปุ่นด้วยนะครับ จากนั้นไชโตชิคุสมะเนี่ยก็อยู่ที่เมืองโตเกียวนะตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นเพื่อหารือโครงการริเริ่มของชิปนะครับแล้วก็ น่าจะทำให้ชิปเนี่ยเติบโตนะครับในฝั่งของญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นมีกฎระเบียบเยอะ นะครับทางไชโตชิคุสมะเขาก็พยายามที่จะ ไปเยี่ยมเยือนญี่ปุ่นนะครับคงหาการตลาดอะไรอยู่แหละที่จะวางชิปนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาจะอาจจะพัฒนาเว็บ2เว็บ3อ่ะ ของชิบะที่จะใช้อยู่ในของญี่ปุ่นด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยมันจะมีเรื่องของ Metaverse อีกนะครับคุณแจสโปเนี่ยก็เผยเหมือนกันว่า เขาน่าจะเอาแลนด์มาร์คบางอันนะครับที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุของญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามารวมด้วยนะครับในโปรเจกต์ของ Metaverse ของ SHIBA INU นะครับฉะนั้นเขาน่าจะมีการโปรโมทแบบนี้แหละนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นการโพสต์จากไชโตชิคุสมะวันที่2กรกฎาคมปี2024นั่นเอง ฉะนั้นช่วงนี้นะครับไชโตชิคุสมะก็ พยายามที่จะ ปักหมุดว่าตัวเองอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ น่าจะทำเรื่องของ Metaverse นั่นแหละที่ผมดู นะครับ ก็ลองดูด้วยกันนะครับว่า จะออกมาเป็นยังไงก็มีการพัฒนาเว็บ2เว็บ3ต่อมานะครับเป็นข่าวของชิบะมาจากยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับชื่อ Altcoin Daily นะครับ ก็มีการเปิดตัวสัญญาณล่วงหน้าของ SHIBA INU นะครับที่ควบคุมโดย CFTC นะครับของ Coinbase Derivative นะครับที่กำลังจะมีขึ้นแล้วก็อาจจะปูทางเรื่องของ Spot ETF ก็ได้ในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นการกล่าวเรื่องของ Shiba Spot ETF นะครับเพราะว่า Coinbase เนี่ยเขา Open สำหรับ Shiba พอสมควรนะแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลอยู่นะครับไม่ให้มันเป็นเหรียญมีมที่ ปั่น แบบไร้ความหมายไร้สติอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หลักๆประมาณนี้นะสำหรับตัวของชิบะอันนี้ก็เป็นการโพสต์จาก X ใน Altcoin Daily นะครับวันที่2กรกฎาคมปี2024นั่นเอง ต่อมานะครับเนื่องจากช่วงนี้มีสแกมเยอะ นะครับก็เลยมีข่าวลือว่าโทเค็นของ FLOKI จะ base อยู่บน ตัวของ Solana นะครับ เพราะว่า FLOKI นะครับ base อยู่บน Binance แล้วก็ BNB หรือ Binance เนี่ย BSC นะครับ แล้วก็ตัวของ Ethereum เท่านั้นนะครับ จะไม่มีในตัวของ Solana นี้ FLOKI เป็นคนโพสต์เลย วันที่ 3 กรกฎาคมปี 2024 ใน X นั่นเองนะครับ แล้วก็ข่าวสุดท้ายก็คือการวิเคราะห์ PEPE นะครับ PEPE จะกลับมาที่ 0.04 ตัว 1,000 ดอลลาร์ได้หรือไม่ เพราะตอนนี้วาฬขายตลอดนะครับ หลุดมาแล้วที่ 9,000 ที่ 05 ตัวนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะปรับฐานใหญ่ถ้าเกิด Bitcoin ลงใหญ่นะครับ คือต่ำกว่า 55,000 เนี่ย ถือว่าเป็นราคาที่น่ากลัวแล้วนะครับ ของเหรียญ altcoin ต่างๆ น่าจะร่วงลงอย่างรวดเร็วนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP แล้วก็ตัวของชิบะ PEPE FLOKI นะ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ฝากสำหรับเหรียญต้นน้ำแล้วกันนะครับ ท่านใดสนใจสำหรับเหรียญต้นน้ำก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรนะครับ เรียนได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์แล้วก็วิดีโอคลิปนะ ก็เรียนก่อนรวยก่อนนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า meme coin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัคร